เพ่นนั่นเลยลูกหลาฟังบิดาที่ใต้เจ้า เจ้าเป็นสาวล่อแย้มคนล่างหากจางดี พิมพ์ผักนวลกองจริง คือสันท่าฝากสอง พ่อกับแม่ทั้งสองยากกินสี่แก้วเอาผัวแล้วสิว่าได้ลูกเอ๋ย
โอ้ยน้องพ่อหน้าเอ๋ย เงินส่งคำบิดาตานใจเพชรนางสิโลดลน ตั้งแต่เกิดเป็นคนจนเป็นสาวป่านนี้11 ขวบเขาบอกให้เบาอยากห่วงชาย จังสิขอพอไว้อยู่ห้องหลวงห่วงหบา นางขออนุญาตยังในคำพ่อแม่ที่ ลูกขออยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่จากวางจะเข้าไปคะ
ขอได้ชาพระอาญาบ่เพิดเก่าตอนนี้มีข้าศึกมาประชิดเมืองหวังจะพระนางเพื่อนไปเป็นนางลูกนางเมียข้าพระองค์บ่ทรงยอมสิยกทัพเข้ามาตีตอนนี้พะยะค่ะ
ว่าที่พ่อมันเป็นไผกันวะเจ้าบังอาจจะไม่แย่งชิงลูกสาวมาได้ง่ายๆทุกคนฟังเราจงเตรียมไพ่ไว้ในห้องถ้าข้าศึกบุกเข้ามาก็เสียรับมืออย่างทันการนี่คือคำสั่งไป
รับไปเก้าพะยะค่ะ
กล่าวถึงโอรสเจ้าของทางพญาเมือง เน่าอยู่ทางไฟเหนือสื่อนครบางพุน ยินสันทูตต่อเท่าที่ดาสาวงามสมสา คัตยาราชา อยู่บ่ทนหนักพ้นนอนอยากเห็นหน้าจังฟ้าถึง
ไผหักซาติดตึงเลยมาบ่เห็นตุง ชัยเสนที่โสนาสู่ขอพระนางนอแต่งตัวเป็นมิ่งหอเมียนดอกข้องกับทีเอาผู้กันมือนี้นั่งหลาสิวานั่งบ่รอ
หยุด นี่ท่านเป็นไทยกัน อยากได้โตพระดองน้ำเพชรสม ถ้าเช่นนั้นแล้วก็ ข้ามสมเฮาไปก่อน
หากว่าท่านอยากทำก็จะมัวเสียเวลา เข้ามาเลย
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ขอแก้ค่ายท่าที่ดีเข้าอยู่ ไอ้ที่มาต่อถูกบอกกระด้างเสียใจได้บ่
หยุดปัญหาอยากผู้ผ่านสงครามฟัง มันสิมาเสียหลายมนทลายเวทนา ขั้นมันหวังจากใดพ้นประกาศสายใจแม่ ฟังเอาแน่หนึ่งขอไผ่ท่านใดให้เต่ามา ผู้ที่มาเป็นเคยลาบารมีต้องลนลือบริวารแสนหมื่นปกครองเมืองใหญ่หน่อยหลายร้อยจากเสีย สะดง
แม่ละพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เจ้าเป็นไผกันบางงานมาเรียกเขาเสด็จพ่อเสด็จแม่นี่
รับเลยกล่าวน้ำเผาเชียงน้ำกระหม่อมได้ติดตามธิดางามในเมืองนี้ จังได้ดีอะไรเตรียมพ้นของเขา ทั้งแก้วแหวนเงินคำนำเอามามอบให้หวังได้จะแต่งเมียผู้แล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
เกิดมาทำให้เสด็จพ่อเสด็จแม่
เพ่นลูกหลานนี่ตอนนี้เกิดชายเป็นสาวเมืองมาแย่งชิงสู่ขอเจ้าไปเป็นลูกเป็นเมียเจ้าสิว่าจังไดกันนะลูก
ยังมีลูกจะเป็นคนเจรจาเองนะคะเสด็จพ่อ หม่อมฉันขอเวลา3 เดือนที่จะสร้างองค์เจดีย์ธาตุเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา หากเวลาครบ3 เดือนแล้วเจ้าปีทั้งสามจะกลับมาฟังคำตอบว่าหม่อมฉันจะเลือกใครนะเพคะ
พวกท่านทั้งสามคงได้ยินชัดเจนแล้วไปก่อน
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ขอเนื้อ ขันดักกายหากคนใด แต่ดักใจมันสุดที นับตั้งแต่มือนี้ที่หายหาส่วนนี้ละ บอกมีวันสิคืนโคงแล้วเด้อพอละแม่ จะเลือกใครก็แล้วแต่คนที่สิเลือกเนื้อที่ขาหมุนพลัง นางจะขอเอาไปเขาในท้องอุโมงค์กอง กราบเลือกแม่กับพ่อสร้างดาวีสีเตาโคงแทนไทยข้างคุณ ลาลา เพชรกราบลาแค่ วอนลา ก่อนจะนอนไป ลำดับสูญจำใจต้องจากจำต้องพลาดจากมองเคยอุ่นเมื่อนี้ลูกขอแทนคุณพ่อแม่เจ้าอย่าเศร้าอย่ามอง ย้อนกำหรือเว้นตามใดจะมาเกี่ยวผูกเดียวดึงไว้ ให้มาเป็นคนกลางวันเขา เรื่องนี้ต้องเป็นฝ่ายไป อ่อนใจดังถูกแพ้เขา เรื่องของคนหลายคน ต้องแตกเราต้อง เห็นทางเอาใจ หาไทย ขอสละจากใจนี้ เดียวให้มันจบเรื่องราวลาก่อนเด้อพ่อแม่เจ้าอย่าสิเหงาถ้าลูกบ่ อยู่สิหาเอาได้ คนที่สิมาขอ แต่งไม่อยากให้มันรุนแรงแย่งแย่งจนต้องฟาดฟัน ขอหยุดแค่ตรงนี้ จะได้มีเวลาต่อกัน ให้ได้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟังต่อไป ขอนั่งเอ๋ยแม่นั่ง ตาเพียงขอลา ก่อนหากชาติหน้าย้อนกลับขึ้นมา ขอ เป็นลูกเจ้าเอ็นเธอต้องดี บ่ยอมบ่ยอมเลือกเอาแม้สิกลายเป็นไกล เรื่องราวเอาไว้ ขอสละ จากใจนี้ เดียวให้มันจบเรื่องราวลาก่อนเด้อพ่อแม่เจ้าอย่าสิเหงา คันลูกบ่ อยู่สิหาเอา คนที่สิมา ขอ แต่ง บ่อยากให้มันรุนแรงแย่งแย่งจนต้องฟาดฟัน ขอหยุดแค่ตรงนี้ อย่าได้มีเวลาต่อกัน ให้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟังต่อไป ให้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟังต่อไป
ขอเสียงปรบมือกับนักแสดงแน่พี่น้องครับเป็นเรื่องขององค์พระธาตุนางเพ็ญนะครับซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ที่วัดเกาะแก้วอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์ได้นำมาถ่ายทอดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยกลับมาจากภาคมีรถยังไม่หายเลยค่ะ
กี่โลกี่โล
700 กว่าโล
ขี่รถอ้อมโลกอยู่
ว่าจะนอนอิ่มๆขบวนกลองยาวก็เอาบรรเลงตั้งแต่ตี 4เลย
บวช6 โมงเช้า นอกจากจะบรรเลงแต่ตี 4ไม่ได้ว่านะคะ ตอนแห่นาคกูยังไม่ไปฟ้อนช่วยเขาเลยค่ะ ตั้งแต่6 โมงเช้าเลย
ให้ไปเก็บโปรยทานไว้
ฮะ
ให้ไปเก็บโปรยทาน
โอ้ยทั้งหลับทั้งฟ้อนเลยนะมา
เอาให้คุ้ม นานๆมาที
ที่คุ้มโพด
สระบุรีไม่ค่อยมีงานฟรี
ส่วนมากมีแต่งานอะไรคะ
เก็บบาตรค่ะ วันนี้ยินดีกับทางคณะเจ้าภาพด้วยนะคะ
ตอนหลังๆเห็นไหมคะ เหลือหัวปลาไว้ให้ด้วยนะคะ โต๊ะหลังๆส่วนมากจะไม่ค่อยสนใจดูหมอลำนะคะ
ทำไมคะ
กินแต่ออเดิร์ฟกับกระเพาะปลา
สนใจอยู่
ฟังลำไปด้วยกินอาหารไปด้วย
ค่ะปกติแล้วถ้าแถวภาคอีสานช่วงนี้